สวัสดีครับ ตอนนี้พามาชม สถานี บี ที เอส เซนต์หลุยส์สาทรครับ มาชมบรรยากาศเช้าๆครับช่วง เก้าโมง ตรงนี้น่าจะเป็น สถานทูต Embassy Cambodia นะกัมพูชานะครับตรงนี้นะ นี่ สถานทูตกัมพูเดีย ข้างหน้านู้นสถานีสุรศักดิ์ครับ ข้างหน้า สถานีสุรศักดิ์ครับ นี่ครับ เซนต์หลุยส์สเตชัน บี ที เอส อ่าเมื่อกี้มี ข้างหน้านู้นก็จะเป็นตึก โรงแรม W ครับ เห็นนะ โรงแรมระดับหรูๆทั้งนั้นนะเขตนี้ทั้งโรงแรมทั้งออฟฟิศเยอะแยะ ด้านนี้ก็จะเป็น สะพานเชื่อมต่อตึก เอ ไอ เอส ครับ ตรงไปนู้นก็เป็น สะพานสาทรนะครับไอ้สะพานตากสินนะ ตรงยาวๆนะครับออก มาดูบรรยากาศ รถ สาทรเช้าๆข้างบนก็จะเป็น บี ที เอส ฮะ ปลายทางก็คือ สะพานสาทรนะสะพานตากสิน ให้ชมดูด้านนี้ ก็เอาบรรยากาศเช้าๆให้ดู อันนี้ก็เป็นซอยสิบเอ็ดนะ ซอยสิบเอ็ด ก็ทะลุออกได้ อ่าได้ครับอ่านาราธิวาสทะลุออกได้หมด สาธุได้นะนะซอยสิบเอ็ดสาทรสิบเอ็ด อ่าด้านนี้ก็จะเป็น ชาวจะเป็นชาวกัมพูเดียจะมาต่อพาสปอร์ต ไม่แน่ใจเข้ามาทำอะไรกันน่าจะมาทำ วีซ่าพาสปอร์ตนะกัมของ Embassy Cambodia นะ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นซอยสิบสอง ซอยสิบสองด้าน สาทรเหนือสาทรเหนือ จะออกไปพระรามสี่อะไรได้หมดนะ ฝั่งนี้จะเป็นซอยคู่นะ ด้านนี้จะเป็นซอยขี้ ก็ ต่อ มาดูฝั่งนี้กันบ้าง ด้านนี้ก็มาจาก หลายหลายที่ครับมาจากพระรามสี่ มาจากนราธิวาส มาจากวิทยุมา เยอะแยะครับเพราะมันมีมันเป็นแยกแต่ละแยกนะครับ ตรงๆมาก็ ออกนู่นแล้วครับถนนสะพานตากสินยาวๆไป กาญจนาภิเษกครับ เนี่ย เส้นนี้นะออกไปกาญจนาภิเษก ยาวๆเลยครับ ออกกาญจนาภิเษกออกพุทธมณฑลได้หมดเส้นนี้ยาวๆครับ ออกเพชรออกอ่า บางขุนเทียนก็ได้ครับตรงยาวๆไปนี่ เอา บรรยากาศมาให้ดูนะครับ เช้าๆข้างล่างก็จะเป็น ชาวกัมพูเดียนะจะมาต่อพาสปอร์ตวีซ่าตรงนี้ครับ Embassy Cambodia นะตรงนี้ กัมพูชานะครับ นี่ครับ พอดี พาเจ้านายมาตึกนี่ นี่นะใกล้ๆกันเลยถือโอกาส มารีวิว รีวิวให้ดูครับ สถานี เซนต์หลุยส์นะครับ เส้นนี้ก็มาจากนู่นแหละครับสยามนะครับ สยามเซ็นเตอร์นะเส้นนี้ ยาวๆมานี่ก็สีลมสาทรนะยาวๆมาเรื่อย ครับก็ขอจบ คลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ พูดจาสิ่งใดผิดก็ขอโทษขออภัย ด้วยนะครับก็ เอ้า ครับก็เมื่อกี้มีคนรู้จักมาทักครับ หลายปีนะครับก็สี่ปีแล้วมั้งสี่ห้าปีนะ ก็มาทักกำลัง อัดคลิปวิดีโออยู่ก็ พักวิดีโอไว้นิดนึงครับก็ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม